ธรรมะมาแล้ว
ในดินแดนชมพูทวีป เมื่อกว่า 2,600 ปีก่อน มีวัดแห่งหนึ่ง ที่ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ประกอบศาสนกิจ แต่เป็นศูนย์รวมของเรื่องราว ความเปลี่ยนแปลง และการสั่นสะเทือนของจิตมนุษย์ทั้งยุคสมัย วัดแห่งนั้น มีนามว่า วัดเชตวัน ที่นี่คือสถานที่ซึ่งพระพุทธเจ้า ทรงจำพรรษายาวนานที่สุด มากกว่า 19 พรรษา ท่ามกลางเหตุการณ์มากมาย ทั้งการแสดงธรรม การโต้แย้ง การแตกสลายของความเชื่อเดิม และการถือกำเนิดของหนทางใหม่ แต่สิ่งที่ทำให้วัดเชตวัน ไม่เคยเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ อาจไม่ใช่เพียงเพราะ พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่นี่นานที่สุด หากแต่เป็นเพราะวัดแห่งนี้ซ่อนบางสิ่งไว้ ความลับบางอย่าง ที่แม้กาลเวลาจะผ่านไปกว่า 2,600 ปี ร่องรอยของมันก็ยังคงดึงดูด ผู้แสวงหา ผู้ศรัทธา และผู้ตั้งคำถาม จากทั่วทุกทิศให้เดินทางมาที่นี่จนถึงทุกวันนี้ อะไรคือความลับของวัดเชตวัน สถานที่ซึ่งถูกขนานนามว่า เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาในยุคแรกเริ่ม และเหตุใดสถานที่แห่งนี้ จึงยังคงสะเตือนใจมนุษย์ แม้โลกจะเปลี่ยนไปแล้วนับไม่ถ้วน ในคลิปนี้ แก้มคุง สาวน้อยผู้สดใส จะพาทุกท่าน เจาะเวลา ย้อนกลับไปสู่อดีตอันยาวนาน เพื่อร่วมกันไขปริศนา ในตอนที่มีชื่อว่า เรื่องเล่าหลังวัดเชตวัน วัดที่พระองค์จำพรรษานานที่สุด หากพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังไปพร้อมกัน
ฮาวแก้มคุง จากที่เธอเคยเล่ามา วัดเวฬุวัน ไม่ใช่วัดที่พระองค์จำพรรษานานที่สุดหรอ ในเมื่อมันคือวัดแรก ที่ถือกำเนิดขึ้น ในยุคก่อนพุทธกาลแบบนั้น
ไม่ใช่เจเรจินเพื่อนรัก และนี่แหละคือความลับข้อแรก แม้วัดเชตวันจะไม่ใช่วัดแรก แต่กลับเป็นวัดต้นแบบของวัดพุทธในเวลาต่อมา เพราะวัดแห่งแรก ที่พระพุทธเจ้าทรงประทับ คือวัดเวฬุวัน ของพระเจ้าพิมพิสาร ผู้ทรงมอบป่าสวนไผ่ ถวายแด่พระพุทธเจ้า ในช่วงต้นของการประกาศพระศาสนา อย่างไรก็ตามวัดเวฬุวันในยุคนั้น ยังไม่ใช่วัด ในความหมายแบบที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน ที่นั่นเป็นเพียงสถานที่พักพิง เพื่อให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ ได้อาศัยจำพรรษาอย่างสงบ ยังไม่มีผังอาคาร ไม่มีระบบซับซ้อน และยังไม่ได้ถูกออกแบบ ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้โดยตรง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อจำนวนพระสงฆ์เพิ่มขึ้น เมื่อการแสดงธรรมและการถกเถียงทางความคิด เริ่มต้องการพื้นที่รองรับอย่างจริงจัง วัดเชตวัน จึงถือกำเนิดขึ้น ในฐานะสิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง หากเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ วัดเวฬุวันอาจเป็นเหมือนเรือนพักสงบในป่า แต่วัดเชตวัน กลับใกล้เคียงกับ ซิตี้คอมเพล็กซ์ในโลกปัจจุบัน ที่นี่มีการถมดินวางฐานราก ก่ออิฐถือปูนอย่างจริงจัง มีการแบ่งพื้นที่เป็นระบบ ตั้งแต่ศาลาฟังธรรม ไปจนถึงกุฏิที่พักของพระเถระ รวมถึงระบบสุขาภิบาล และพื้นที่ประกอบกิจสงฆ์ ที่ถูกวางผังไว้ล่วงหน้าอย่างชัดเจน และที่สำคัญที่สุด วัดเชตวัน คือพุทธศาสนสถานแห่งแรก ที่มีลักษณะเป็น สถาปัตยกรรมทางศาสนาอย่างเป็นทางการ มีกำแพงล้อมเขต แยกพื้นที่แห่งการฝึกจิต ออกจากความวุ่นวายของโลกภายนอก และนี่เองคือเหตุผลที่ทำให้ วัดเชตวัน ไม่ได้เป็นเพียงวัดธรรมดา แต่กลายเป็นต้นแบบของวัดพุทธ ในอีกนับพันปีต่อมา และทั้งหมดนี้ เป็นเพียงความลับข้อแรกเท่านั้น ของวัดเชตวัน
โหมีระบบยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยหรอ หรือว่าพระพุทธองค์ ทรงแสดงอภินิหาร เนรมิตวัดขึ้นมาเอง หรือจริงๆแล้ว ช่วงนั้นมีประชาชนมาบวชกันมาก จนต้องเกณฑ์พระสงฆ์ มาช่วยกันแบกหิน ก่อสร้างวัดกันเอง
ไม่ใช่จ้า ไม่มีอภินิหาร และพระสงฆ์ก็ไม่ได้ถูกเกณฑ์มาเป็นกรรมกร แบกหินสร้างวัดกันนะ แต่นี่แหละคือความลับข้อที่สอง เป็นเรื่องที่หลายคน อาจเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างแล้ว ว่าวัดเชตวัน ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยกษัตริย์ ไม่ได้ถูกสร้างด้วยอำนาจรัฐ แต่ถูกสร้างขึ้น จากศรัทธาล้วนๆของเศรษฐีผู้หนึ่ง ผู้ที่หลงไหลในพระธรรม อย่างถึงหัวใจ เศรษฐีผู้นั้น คืออนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้เป็นเสมือน แฟนคลับตัวพ่อ ของพระพุทธเจ้าในยุคนั้น เมื่อท่านปรารถนา จะสร้างวัด เพื่อถวายเป็นที่จำพรรษาอย่างถาวร เจ้าของที่ดินเดิม คือเจ้าเชษฐ์ ได้ตั้งเงื่อนไขไว้ว่า หากจะซื้อสวนนี้ ต้องนำทองคำ มาปูถมพื้นดิน ให้เต็มพื้นที่ทั้งหมด เงื่อนไขที่ฟังดู เหมือนเป็นไปไม่ได้ กลับไม่ใช่อุปสรรคเลย สำหรับศรัทธาที่แน่วแน่ อนาถบิณฑิกเศรษฐี นำทองคำมาถมหน้าดิน จนเต็มพื้นที่สวน คิดเป็นมูลค่าสูงถึง18 โกติ และเมื่อคำนวณ จากพื้นที่ที่ใช้ทองคำถมจริง ทำให้เราทราบว่า วัดเชตวัน มีขนาดใหญ่ประมาณ 80 ไร่ แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะวัดเชตวันไม่ใช่วัดเล็กๆ และไม่ใช่วัดที่สร้างเสร็จในเวลาอันสั้น ตามบันทึกในพระไตรปิฎก การก่อสร้างเริ่มต้น ตั้งแต่พรรษาที่ 4 ของพระพุทธเจ้า และกว่าที่พระองค์จะเสด็จเข้ามาจำพรรษา ก็ล่วงเลยมาถึงพรรษาที่ 14 นั่นหมายความว่าการก่อสร้างวัดแห่งนี้ ใช้เวลายาวนานมากกว่า 10 ปี ระหว่างการก่อสร้าง ต้องใช้ทองคำเพิ่มเติม อีก 18 โกติ เพื่อสร้างอาคาร ศาลา กุฏิและระบบต่างๆ เมื่อทุกอย่างแล้วเสร็จ ยังมีการใช้ทองคำอีก 18 โกติ เพื่อการฉลองวัด และบำรุงพระศาสนา รวมแล้วอนาถบิณฑิกเศรษฐี ใช้ทรัพย์ไปทั้งหมด ถึง 54 โกติ หรือประมาณ 540 ล้านเหรียญทอง นี่จึงไม่ใช่เพียงแค่วัด แต่คือการลงทุนด้วยศรัทธา ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา และด้วยเหตุนี้เอง หลายคนจึงเกิดคำถามขึ้นว่า แล้วทำไมวัดแห่งนี้ จึงไม่ใช้ชื่อของเศรษฐีผู้สร้าง แต่กลับใช้ชื่อเจ้าของที่ดินเดิมแทน คำตอบของคำถามนี้ คือความลับข้อที่ 3 ของวัดเชตวัน ในช่วงระหว่างที่มีการนำเหรียญทอง มาถมหน้าดินตามข้อตกลงเดิม เจ้าเชษ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนในขณะนั้น ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย ว่าเศรษฐีผู้นี้จะมีจิตศรัทธาที่แรงกล้า และแน่วแน่ถึงเพียงนี้ เมื่อการถมเหรียญทอง ใกล้จะถึงจุดสุดท้าย เจ้าเชษจึงตัดสินใจ ยุติการรับทองคำในส่วนที่เหลือ ไม่เพียงเท่านั้น ท่านยังตัดสินใจ มอบที่ดินส่วนนั้นถวายให้ และออกทรัพย์ของตนเองเพิ่มเติม เพื่อร่วมสร้างศาสนสถานแห่งนี้ด้วย ร่องรอยของศรัทธาในครั้งนั้น ยังคงปรากฏให้เราเห็นในปัจจุบัน ผ่านซากโบราณสถาน ทั้งซุ้มทางเข้าและกำแพงวัด ที่นักโบราณคดีค้นพบอยู่จนถึงทุกวันนี้ ด้วยเหตุนี้อนาถบิณฑิกเศรษฐี จึงตัดสินใจตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า เชตวัน ซึ่งแปลว่า สวนของเจ้าเชษ เพื่อเป็นการให้เกียรติ และอนุโมทนาในส่วนบุญกุศล ที่เจ้าเชษได้ร่วมสร้างไว้ด้วยกัน ชื่ออย่างเป็นทางการของวัดแห่งนี้ จึงถูกบันทึกไว้อย่างเต็มรูปแบบว่า เชตวนาราม อนาถบิณฑิกเศรษฐีอาราม ซึ่งมีหลักฐานชัดเจนปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก แต่ด้วยความที่ชื่อยาว ทั้งในยุคโบราณและในยุคปัจจุบัน ผู้คนจึงนิยมเรียกสั้นๆ ตามสภาพภูมิศาสตร์เดิมของพื้นที่ว่า วัดเชตวัน และน่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นคือ หากเราเดินทางไปแสวงบุญ ที่เมืองสาวัตถีในประเทศอินเดีย ป้ายทางการของกรมโบราณคดีอินเดีย หรือ ASI รวมถึงฐานข้อมูลมรดกโลกทางพุทธศาสนา ยังคงระบุชื่อของ ทั้งเจ้าเชษและอนาถบิณฑิกเศรษฐี ควบคู่กันไว้เสมอ เพื่อรักษาความจริงทางประวัติศาสตร์ และเพื่อย้ำเตือนเราว่า วัดเชตวัน ไม่ได้เกิดจากศรัทธาของใคร เพียงคนเดียว แต่เกิดจากหัวใจ ที่พร้อมให้และพร้อมเสียสละ
อ๋อ จริงๆ แล้ว ชื่อวัดนี้ก็ยาวเหมือนกันเนอะ เรียกเต็มๆก็ลำบาก คนเลยตัดให้กระชับ เรียกสั้นๆจำง่ายขึ้น แต่ก็ยังอดแปลกใจไม่ได้เลยนะ ใช้เงินมากมายขนาดนั้น แปลว่าทีมช่างหรือทีมออกแบบในยุคนั้น ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยใช่ไหมแก้มคุง
ไม่มีทีมออกแบบ ไม่มีทีมวิศวะ แต่ไม่ธรรมดาแบบที่นายเข้าใจจริงๆ เพราะนี่คือความลับข้อที่ 4 วิศวะอาจสู้กับวิศวัตไม่ได้ เมื่อเวลาผ่านไปกว่า 2,600 ปี นักโบราณคดีในยุคปัจจุบัน ที่ได้เข้ามาขุดค้นซากโบราณสถาน ต่างก็ต้องประหลาดใจ กับความชาญฉลาดในการออกแบบโครงสร้าง ที่เป็นระบบเป็นระเบียบ และสอดคล้องกับการใช้ชีวิต ของพระสงฆ์อย่างยิ่ง และคำตอบนั้นก็คือ พระสารีบุตร พระอัครสาวกผู้เป็นเลิศทางปัญญา หรือที่ในพระไตรปิฎก ยกย่องว่า เอตทัคคะในทางปัญญา ในครั้งนั้น เมื่อท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ตัดสินใจสร้างวัดเชตวันอย่างเป็นทางการ ท่านได้กราบทูลขอพระเถระผู้เชี่ยวชาญ มาช่วยดูแลการก่อสร้าง พระพุทธเจ้า จึงทรงมอบหมายให้พระสารีบุตร ทำหน้าที่เป็น นวกมะอธิฐายยี หรือผู้ควบคุมงานก่อสร้าง และนี่แหละคือความล้ำลึกแห่งปัญญา ของท่านพระสารีบุตร ประการแรก การจัดโซนนิ่งของพื้นที่ วัดไม่ได้ถูกสร้างอย่างสเปะสปะ แต่ถูกแบ่งพื้นที่อย่างชัดเจน มีทั้งเขตพักกลางวัน เขตพักกลางคืน ห้องไฟ หรือโรงครัว รวมไปถึงวัดจกุดี หรือส้วม ที่ถูกสุขลักษณะ ซึ่งถือว่าล้ำสมัยมากในยุคนั้น ประการที่สอง การวางทิศทาง ของสถานที่สำคัญ พระมูลคันธกุฎี ที่ประทับของพระพุทธเจ้า ถูกจัดให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด ทั้งต่อการบำเพ็ญสมณธรรม และการต้อนรับผู้มาเฝ้า ประการสุดท้าย การเลือกทำเล ให้สอดคล้องกับธรรมชาติ แม้ที่ดินจะถูกเลือกมาแล้ว แต่พระสารีบุตรคือผู้พิจารณาว่า จุดใดควรปลูกต้นไม้ จุดใดควรขุดสนาม เพื่อให้วัดร่มเย็น และเหมาะแก่การอยู่อาศัย ตลอดทั้งปี นี่แหละ ความเป็นเลิศทางปัญญา ที่ไม่ได้ปรากฏอยู่เพียงในพระไตรปิฎก แต่ยังทิ้งร่องรอยเป็นหลักฐาน ให้ผู้แสวงบุญได้เห็นจนถึงปัจจุบัน หลังจากเราได้ฟัง ความลับข้อที่ 4 ทางปัญญากันไปแล้ว ในความลับข้อที่ 5 น้องแก้มขอพาคุณผู้ฟัง เข้าสู่โหมดให้ไฟเร้าใจแบบต่อเนื่อง เพราะเมื่อ อัครสาวกเอกเบื้องขวาอย่างพระสารีบุตร ปรากฏบทบาทในฐานะมันสมองของพุทธศาสนาแล้ว อัครสาวกเบื้องซ้ายจะไม่ปรากฏตัวได้อย่างไร ใช่เลยค่ะ พระโมคคัลลานะ อัครสาวกผู้เลิศทางฤทธิ์ขวัญใจเด็กๆ และผู้เป็นเอตทัคคะด้านอภิญญา ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปจาริกยังที่อื่น ชาวเมืองสาวัตถีซึ่งตั้งใจมาเฝ้าพระองค์ มักรู้สึกเคว้งคว้างและอ้างว้าง ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี จึงปรึกษาพระอานนท์ว่า ควรทำอย่างไรดี พระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตให้ปลูกต้นโพ เพื่อเป็นตัวแทนของพระองค์ และเพื่อให้ต้นโพนี้ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด พระอานนท์จึงขอให้พระโมคคัลลานะ ช่วยไปอัญเชิญเมล็ดจากต้นศรีมหาโพธิ์ ณ พุทธคยา พระโมคคัลลานะใช้ฤทธิ์เหาะไป และรอจังหวะที่ผลโพ สุกกำลังจะร่วง ท่านไม่ได้เด็ดออกมาดื้อๆแต่ใช้จีวรรองรับผลโพ ที่กำลังร่วงกลางอากาศ เพื่อไม่ให้เมล็ดตกถึงพื้นดิน นี่คือการแสดงความเคารพในระดับสูงสุด และท่านก็เหาะกลับสู่วัดเชตวันในทันที เมื่ออัญเชิญเมล็ดโพมาถึง พระอานนท์ได้นำถวายพระเจ้าปเสนทิโกล แต่พระองค์ทรงเกรงในบารมี จึงถวายต่อให้ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นผู้ปลูกแทน และทันทีที่เมล็ดโพตกถึงพื้นดิน ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ต้นโพพุ่งสูงขึ้นทันที สูงถึง50 ศอก แต่กิ่งก้านสาขาอย่างสมบูรณ์ ต่อหน้าต่อตาชาวเมืองสาวัตถี ที่ยืนตะลึงงันทั้งเมือง แล้วทำไมจึงเรียกว่าต้นอานันทโพ แม้พระพุทธเจ้าจะมิได้ทรงปลูกด้วยพระองค์เอง แต่เพราะพระอานนท์ คือผู้ดำเนินการทุกขั้นตอน และหลังปลูกเสร็จ พระพุทธเจ้า ทรงเสด็จมาประทับนั่งใต้ต้นโพต้นนี้ ตลอดทั้งคืนเพื่อพุทธาภิเษก ให้ต้นโพนี้เป็นเสมือนตัวแทนของพระองค์ และในปัจจุบัน หากคุณผู้ฟังเดินทางไปยังวัดเชตวัน ต้นอานันทโพยังคงยืนต้นอยู่ แม้จะเป็นรุ่นลูกหลานของต้นดั้งเดิม แต่จุดนั้นคือจุดศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่ชาวพุทธทั่วโลกต้องไปกราบไหว้ เพราะนี่คือสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียว ที่ยังเชื่อมโยงเรากลับไปหาพระพุทธเจ้า ณ วัดเชตวันได้โดยตรง
ว้าวแก้มคุงฟังดูแล้วมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะ ยิ่งมาถึงความลับข้อที่ 4 และความลับข้อที่ 5 นี้ มันเหมือนเป็นการรวมพลังของอัครสาวก ทั้งเบื้องซ้ายและเบื้องขวาของพระองค์เข้าด้วยกัน ฟังแล้วทั้งยิ่งใหญ่ทั้งงดงาม เป็นภาพที่ชวนให้รู้สึกว่า พุทธศาสนาในยุคนั้นช่างสมบูรณ์พร้อมจริงๆ
ใช่เลยเพื่อนรัก แต่เราฟังกันมาจนถึงจุดแห่งปีติ จากกำเนิดของวัดจากศรัทธา จากปัญญา และจากฤทธิ์ที่ค่อยๆหล่อหลอมเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน แต่ในความลับข้อที่ 6 นี้ น้องแก้มอยากพาคุณผู้ฟังมองวัดเชตวันในอีกมุมหนึ่ง มุมที่ทำให้เราวาง ไม่ใช่เพื่อยกย่อง และปลงไม่ใช่เพื่อสะใจ กับความลับข้อที่ 6 ที่มีชื่อว่า จุดจบของเทวทัต น้องแก้มขอเรียกเขาว่า เทวทัต ไม่ใช่ พระเทวทัต เพราะมีหลักฐานชัดเจนในพุทธประวัติว่า หลังจากเขาได้กระทำการร้ายแรง ทั้งการทำให้พระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต และความพยายามทำสังฆเภท พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศประกาศนียกรรม ตัดขาดอย่างเป็นทางการต่อหน้าชาวเมืองราชคฤห์ว่าการกระทำของเทวทัตไม่เกี่ยวข้องกับพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์อีกต่อไป และเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวัด แต่เกิดขึ้นหน้าวัด ในวาระสุดท้ายของชีวิตเทวทัตล้มป่วยหนัก เกิดความสำนึกผิด และขอให้ศิษย์หามแคร่ เดินทางจากเมืองราชคฤห์มุ่งหน้าไปยังวัดเชตวันเพื่อขอขมาพระพุทธเจ้า เมื่อขบวนมาถึงสโบกขรณีหน้าวัดเชตวัน เทวทัตลงจากแคร่เพื่อจะล้างหน้าและสรงน้ำ แต่ในขณะที่เท้าของเขาสัมผัสพื้นดิน และสิ่งที่น่าขนลุกก็คือ ตามบันทึกกล่าวว่าเทวทัตถูกแผ่นดินสูบลง ณ บริเวณนั้นก่อนจะได้เข้าไปถึงเขตวัด และในปัจจุบัน หากเราเดินทางไปยังวัดเชตวัน จะมีพื้นที่หนึ่งถูกระบุไว้ว่าเป็นจุดที่เทวทัตถูกแผ่นดินสู่ เป็นแอ่งดินลึกมีรั้วกั้นล้อมรอบ อยู่ทางทิศใต้ของวัดใกล้กับทางเข้าหลัก แม้วันนี้จะเหลือเพียงหญ้าและแผ่นดินที่เงียบงัน แต่หลายคนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้น ต่างพูดเหมือนกันว่า บรรยากาศมันขลังแบบไม่ต้องอธิบาย เช่นเดียวกันค่ะการถูกธรณีสูบมิได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของวัดเชตวัน แต่ยังเกิดขึ้นอีกครั้ง กับความลับข้อที่ 8 คดีวาจาที่แผ่นดินไม่อาจแบกรับ ในคดีที่ถูกบันทึกไว้ว่า เป็นหนึ่งในคดีที่รุนแรงที่สุดของยุคพุทธกาล เรื่องของหญิงนางหนึ่ง ผู้ไม่ได้ทำร้ายพระพุทธเจ้าด้วยกาย แต่ทำร้ายด้วยวาจา นางผู้นั้นมีนามว่าจินจมานวิกา นี่คือหญิงผู้กล้าหาญที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้น เพราะนางกล้าแฉพระพุทธเจ้าต่อหน้าสาธารณชน ต่อหน้าพระสงฆ์ และต่อหน้าพระมหากษัตริย์ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ นางไม่ได้ใส่ร้ายแบบฉับฉวย นางวางแผนนานหลายเดือน แผนการของนางคือการเดินเข้าออกวัดเชตวัน ทั้งยามเช้ามืด และยามค่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้ผู้คนเข้าใจผิดว่า นางค้างคืนอยู่ในวัด เมื่อเวลาผ่านไปนางเริ่มทำให้ท้องของตนเองโตขึ้น ด้วยการใช้ไม้กลมผูกไว้ที่หน้าท้อง และห่มผ้าทับอย่างแนบเนียน และในวันหนึ่งกลางงานแสดงธรรม ขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอย่างสงบต่อหน้ามหาชนจำนวนมาก รวมถึงพระเจ้าปเสนทิโกล นางเดินเข้าไปและตะโกนใส่พระพุทธองค์ว่า ท่านสมณะทำให้เราท้อง แต่กลับมานั่งสอนคนอื่นไม่ดูแลลูกเมียเลย พระพุทธเจ้าทรงหยุดแสดงธรรม แล้วตรัสเพียงสั้นๆว่า ดูก่อนน้องหญิง เรื่องที่เธอกล่าวมานั้น จะจริงหรือไม่จริง มีเพียงเธอและเราสองคนเท่านั้นที่รู้ และในวินาทีนั้นเอง พระอินทร์เสด็จมา ในร่างของหนูตัวหนึ่ง กระโดดเข้าไปกัดเชือกที่ผูกไม้ไว้ที่ท้องของนางจนขาด ไม้กลมหล่นลงมาต่อหน้าทุกสายตา ความจริงเปิดเผยทันที ด้วยความละอายและความตระหนก นางวิ่งหนีออกจากวัดเชตวัน แต่ยังไม่ทันพ้นสายตาพระพุทธเจ้า บริเวณเดียวกับจุดของเทวทัต แผ่นดินก็แยกออก เปลวไฟจากนรกพุ่งขึ้น และสูบนางลงไป ในอเวจีมหานรก ตามบันทึกในอรรถกถาธรรมบท และเช่นเดียวกับกรณีของเทวทัต สถานที่นั้นยังมีร่องรอยอยู่จริง หากเราไปที่วัดเชตวันในปัจจุบัน ใกล้ท้องถิ่นจะชี้ให้ดูพื้นที่โล่งแห่งหนึ่ง ใกล้กับจุดของเทวทัต และเรียกมันว่า ทางลงนรก บทสรุปของวัดเชตวัน จึงไม่ได้เป็นเพียงที่ประทับของพระพุทธเจ้า หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในหน้าประวัติศาสตร์ แต่คือพื้นที่ ที่พิสูจน์ความจริงของมนุษย์ อย่างซื่อตรงที่สุด ผู้ใดมาด้วยศรัทธา ย่อมได้รับบุญมหาศาล แต่ผู้ใดมาด้วยใจริษยา แม้แผ่นดิน ก็ไม่ขอแบกรับไว้ ดังถ้อยคำในคืนตรัสสู้ เมื่อพระพุทธเจ้า ตรัสกับพญามารว่า เราไม่มีเทวดา ไม่มีพรหม มาเป็นพยานในค่ำคืนนี้ แต่เราขออัญเชิญ ธรณีนี้ ขึ้นมาเป็นพยาน ธรณี ที่ผ่านการรับรู้ การที่เราสะสมบารมี ทั้ง10ประการ และบางที เรื่องราวทั้งหมดของวัดเชตวัน อาจไม่ได้ต้องการให้เราจำว่าใครถูกแผ่นดินสูบ หรือใครได้บุญมากเพียงใด แต่อยากให้เรากลับไปถามตัวเองเบาๆว่า ทุกครั้งที่เราก้าวเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เราพกอะไรเข้าไปในใจ ศรัทธา หรือริษยา และเมื่อคุณผู้ฟัง ค่อยๆวางใจ หลังจากเดินทางมาถึงตรงนี้ น้องแก้มขอขอบคุณจากหัวใจ ที่รับฟัง และเดินทางไปพร้อมกัน
จักขุกรณียกนะกรณีอุปสมย อภิญญายะ